ไทยอยู่ในอันดับที่ สี่ ของโลกนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเอ่อท่านผอวัฒนาพรประเสริฐนะคะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดทุกท่านไว้ด้วยนะคะ ในนามของผู้จัดกิจกรรมในวันนี้นะคะ เวลาถือก็ยกหัวศีรษะไว้นะคะ ตอนนี้เอาถือเตี้ยๆไว้ก่อนก็ได้
ดีที่ต้องทำต่อไปต่อครั้งต่อไปครับ
เหมือนเหมือนกับการ เก็บขยะทะเล ในวันนี้ เรียนสั้นๆเดี๋ยวแนะนำบ้างดิว่าใครเป็นใคร ใครบ้างทั้งจาก
แล้วก็เครือข่ายทสมนะคะ อันนี้เป็นของบริษัทยันวอยุนนะคะ ก็ได้เอ่อนะคะจากเอ่อ สำนักงานนะคะทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่แปดนะคะก็ร้อยใบเลยทีเดียวใครที่เก็บแล้วไม่บอกเอามาใครได้นะคะเดี๋ยวเราจะถือให้ไม่ให้ใครนะคะ ค่ะ ก็ที่ผ่านมาหลายวันที่ผ่านมาที่เข้ามาดูพื้นที่นะคะบริเวณนี้ถ้าเกิด
แข็งแรงหน่อย
มีตะเกียงวิเศษเปล่า มีตะเกียงตะเกียงวิเศษหรือเปล่า
ตัวกัน
มีเก้า
กระเป๋าเช็คด้วยนะครับ ข้างในอาจจะมีดอลลาร์อยู่
ลองเปิดดูได้เผื่อมี
เป็นร่ำรวยเงาได้เลย แถวนี้เลย บ้านอยู่ตรงนี้ต่อสู้ยังไง
โอ้แม่
ตรงนี้ฟัง
ขอ
รีบรีบรีบนะ
มีข้าว
นี่ขวดแก้วอยู่ไหน
ขวดแก้วอยู่นี่
นี่เป็นถุงก็มีฮะ
มีน้ำ
เอฟ ซี มาช่วยท่านผู้ว่า
นี่รองเท้ารองเท้าสำหรับเด็ก
มีครบ ใช่ครับผม
ใส่น้ำเนี่ยพลาสติก
ก็บอกค่ะพ่อ